ครับยังไงครับน้องตุ๊บตั๊บ
สาวเลยบ่เคยขี้คาน
นั่น
อยู่แต่บ้านเลี้ยงลูกปัว
นั่น มาแล้วมาแล้ว
อย่าว่างหาเป็นกัน หานอนซิงเบิดมือเบิดเป็นลังเสียไปขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ขายบ่ดีบ่แต่มาไกลมาไก่ดีแต่ว่าแล้วบ่แต่มาไกลมาไก่ดีแต่ว่า
ใครยังกว่า
ขาย
ใครยังกว่า
ปลาหมึกแหม่อีห่ามึง
ปลาหมึก
ปลาหมึก
โอ้
ของเหม็นกินดีคือหมูกับปลาหมึกค่ะ
วาย
สวัสดีค่ะ
ตุ๊บตั๊บตุ๊บตั๊บตัวใส่สินประเทศใดเนี่ยล่ะ
สินมาเลตัวค่ะ
ว่าสินมาเลมาใส่อยู่ชัยภูมิ
แล้วก็เป็นสินผู้ชายพร้อมค่ะ
มาเอาเงินน้ำปลาไปซื้อสินประเทศไทยใส่นะเพียงนะ
โอ้
คนว่าอยู่ไหนล่ะ
ไอ้ผู้เสียเงินสินประเทศไทยไหมคะ
นั่งอยู่ข้างล่างน่ะอยู่โซฟาน่ะเนี่ย
อยากเห็นเลย สุดจ้า
โอ้ยได้เงินซื้อสินแล้วค่ะคุณแม่
นั่นน่ะ
เอาฉันมาได้หรือ
ขอบคุณค่ะ
เสียก็ใส่เครื่องโตเสื้อเสียน้ำนะครับปลัดซื้อเสื้อได้เลยครับ โอ
เอาฉันได้บอกขอบคุณค่ะ
้
ได้คือกันตัวน้องเพิ่นเบิ่งตลกเป็นแม่น้อง
แมน
งวกมาหาพอกองการศึกษานะเพียงนะตุ๊บตับ
คนอื่นเขาบอกมาให้บัว
พอกองการศึกษาก็กำลังจะจกกระเป๋าแล้วน้องตุ๊บตับ
ได้ผัวฝรั่งแม่ค่ะ
แมน
ได้ผัวฝรั่ง
7 คน8คนครับพี่น้อง
ก็เลยจ้างพระมาเทศนิมนต์หมอลำมาลำค่ะ
แมน อัน8 โมงเช้าก่อนนาฬิกาแล้วพระเฮ็ดแม่มันอยากอยู่กันนั่นแม่แท้
ว่ายคือว่ายังสั้น
คือจะไม่ไปหา
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงเกิดมาเป็นเวรเกิดมาใช้กรรมผู้หญิงก็เปลี่ยนไปผู้ชายก็เปลี่ยนไปเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
ไออีหามึง
สวัสดีจ้า คนผู้งามออกมากับพากันโฮกันหิว โอ้
กูนิมนต์พระมึงมาจะใส่นี่
ย เอ้าฉันมาก่อนพาไม่ใช่เป็นอย่าง
เอา ห้ามเอ้ยกูว่ามันพาออกมาอีห่ามือ
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
หาขวด เอาเฮ็ดอย่างยิง
กินเอ็มไรก่อน
เอากระเทยยังกินเอ็มร้อยนะบัดทีเนี่ย
มันสีนอนบอหลาบมันสีนอนบอหลาบ
เอ้าเอ็มร้อยแนวไหน
เอาเอ็มลอยมึงกินน้ำไปไหน
เอ็มร้อยแนวไหนคือเอาน้ำดำนะ
เอาเอ็มร้อยก็ได้กินน้ำ
อ๋ออันนี้มาแบบ
เอ็มลอยแม่มันคือออกเห็นมันรับอีห่าเอา กูซิมแน่
เฮ้ยพอได้
กูซิมแน่
มื้อนี้มาซอยงานหมูจ้าสวัสดีจ้ายิงเป็นยังไงแน่ มาได้ใส่ แม่ซื้อยังอยู่บ้านไหนเป็นยังไงล่ะ
มึงว่าเป็นช่วงเถอะอีหามึง ทุใจ
จ้า
เป็นจังไดมาจังไดละหญิง
โอ้ยก็มาสิเฮ็ดบุญหาผัว ผัวเธอตายตียิง
บอ ผัวโมฉันบ่เคยตายจากเทียและโมฉันก็บ่เคยมีผัวจากเทีย
เอาคือว่าสิเฮ็ดบุญหาผัวซะนะ
เอาเฮ็ดบุญเมื่อนี่แล้วก็หาผัวเมื่อนี่เลยนี่แหม
โอ้ยอีปอบเอ้ยสิกะมีเนาะเอาคันว่าเฮ็ดบุญหาผัวน่ะได้อย่างมาเป็นแนวงานในงานเลยยิง
โอ้ยหมูฉันก็เป็นคนมีหน้ามีตา
โอ้
จ้า
ยฉันก็มีน้ำดองเล็บครบ
โอ้ยอันแล้วงั้นน่ะบ่ต้องอึดบ่ต้องอยากดอกเพื่อนเอ้ย
จ้า
ฉันนิมนต์หมอลำมาลำ
จ้า
ฉันจ้างพามาเทศ
จ้า
นิมนต์หมอลำแจ้งพระ
หามึงเอ้ย นิมนต์หมอลำมาเทศจ้างพามาลำ
เออ
โอ้ย
นะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมนะโมตัสสะ
พามาแล้วพามาแล้ว
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ย
โอ้ นิมนต์เจ้าค่ะ
ออกมาจากสองกูเท่าจ้อยวันไหนแม่ สวัสดีแม่ออก
เจริญพรพา
มานายแม่ออกบ้านนี่เท่านั้นบ้านนี้เอาเจ้ามานางทั้งพี่
เอาเป็นหยัง
ทางนี่ทางคนเที่ยว
จ้า
อันขอไม่ให้หลังห่านในเด้อค่ะ เอามาคือลิงมุดน้ำเด้อ โอ้
อีหามึงเอ้ย ไปซอง
เฮ็ดหยังไม่ออก
เอาเชียม
โอ้เชียว
จ้า
บ้านอาตมาบ่ได้เอิ้นเชียมเด้
เรื่องหยังสั่น
ดัดจริต เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย
ปนมมือไหมค่ะปนมมือค่ะเห็นพาปนมมือค่ะ
วันนี้ท่านจะได้พบกับนักเทศเสียงทองจากคณะปปป
คณะปอบเป็ดเป่าปะค่ะ
มอแมนปอบเป็ดเป้า
คณะใดค่ะ
คณะปูดปูดปูด
อ๋อ
คณะตูด
ขอไม่ให้หนาเวทีนะเด้อค่ะตัวหนึ่ง
ปูน
อันไม่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ไหมค่ะ
มันบอกคู่กันสนอกว่า อ่ะวันนี้ท่านจะได้พบกับนักเทศเสียงทองจากหลวงพ่อตุ๊บตับตะกะพุงโล หรืออีกชื่อหลวงพ่อตุ๊บตับอันทาโตโต
อันทาแปลว่าไข่ร้อน โต
โตนี่แปลว่าไง
เออ
ว้ายแล้วว่าตุ๊บตับไข่ร้อนหำไง
อย่าเบาแห้ง
เป็นยังอ่ะ
งานไง วันนี้จะมาเทศแหล่เทศนาในเรื่องลีลาวดี โดยกระหม่ำเอง
กระหม่อม
กระหม่อมเอง รับบทเป็นลีลาวดีและเลวตะ ยิ่งนานวันนานเดือนเปลี่ยนไม่กลับอันความลับนับวันยิ่งเปิดเผย โอ้ความรักหนักเพียงใดใครที่เคยอกข้าเอ๋ยยิ่งนานวันยิ่งกั้นสวงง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 วง
เสียงอย่างเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอ็กโค
เอ็กโคยังมาตายขี้เดียด
ลีลาวดีโดนแม่ตีพี่สาวด่าว่าเธอมามีสัมพันธ์จันทานเขา ส่วนตัวนางก็เจ็บปวดอยู่ไม่เบาเธอเลยกล่าวด้วยวาจาที่เศร้าใจ ว่าจังใดลีลาวดีเห็นห้องเห็นไห้ว่าสู่อาตมาฟังมาดูลีลาวดี
เปิดมาหลาย
บอกดูสุขีฟังดู
โอ้มาเห็นแห้งแท้ หี บาดนี้ หายังไม่ออก
นี่ผู้ใดไปขา
เอา
มันเป็นคำแหล่แหม
โอ้
โอ้โอ้คำแหล่แล้วก็ว่าอยู่ของหนูมันแหล่ไหมเนาะ
จ้า
โอ้ยดีแล้วเนาะก็เป็นตาคืนอยู่แล้วเนาะ ปาลิเวทนาแห่งน้องน้ำตากองฟูงไฟดูละลายเหลือลายเกือบสิตายไว้สิ้น
จะมาเด้อเสียงตะไล
เอาคือเอาเนี่ย มึงหยาดกูเล่นแล้วกูสิว่าอย่างบัด
วานนี่มึงกะเล่นอันนี้
ยังว่ามุกยังว่ามุก
เอาบ่ คัดฝังมุกกับฝังตะไลนี่บ่
เมื่อคืนนี้ลีลาวดีเศร้าไงเหงาจีนอดผีสมนำเมียผัดมาตีวาลีลาวดีมหาพีเลวัดสันดอก บาดว่าคุณโกหกคอยร้อยแพ้ใจดอกเป็นเก่าเกือบเป็นบ้านอเราวง วง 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 วงวง เกือบแม่นสีเปลี่ยนผ่าพ่อหญิงบาลักซอนกลลอนซุ่มนักร้องเขาบอกให้ว่าเต่างอย
มีหอดเตาง่อยแบบที่เนี่ย
หายไปใส่เจ้าไปใส่นอมิดมีบ้าวอำเภอเดียวกันนั่นทำใจน้องโขมก่อนสองเฮาเคียงคู่พิลมพนมมือกาบโกมขอโชว์ว่าเต่างอย เต่างอย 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 เอาวันนี้อาตมาก็ได้เทศแหล่เทศนาเพื่อเป็นคติสอนใจแก่สาธุชนทั้งหลายให้สาธุชนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเจริญพร
สาธ
สาธุ
ุ
พาประเทศมวลเลยเนาะหญิงเนาะ อันนั้นหมอแลมค่ะหมอแลม หมอแลมมาเทศ
หมอลำมาแล้ว
ไม่อย่างแสกซุยซุยบ้างเลยเนี่ย
เอามาเมนหมอลำมันบ้าหมูบ่ยิง เอา
อาจารย์จ้าจ้าจ้า
<laughs>
เมื่อวานเนี้ยสิขึ้น
มาเด้อค่ะรถแรกครูค่ะรถแรกครูมา
อีนี่แม่เนาะหมอลำค่ะ
เป็นอย่างก็ค่ะ
หมอลำสวัสดีค่ะแม่เจ้าภาพ
จ้า
หมอลำมาช้าหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ลำเลี่ยงปลาบูทอง ลำที่อำเภอนางรอง
แจ่มแจ่ม
ลำที่จังหวัดระยอง
จ้า
วันนี้จะมาลำเลี่ยงสังทอง
ถ้ามึงไม่ลำเดี๋ยวมึงจะถูกส้นน้อง
แม่นะลำ
ลำเลยจ้ะ
เหนื่อย โอ้ย
เป็นตาเมื่อยอยู่ดอกแลนอ้อมเวทีก็ได้
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทักคุณตาคุณยายที่มาฟังลำเลือง ก่อนสิดูโตเท้าโตนางออกมาก่อนฉันต้องสวยลุนหน้าบ่ยอมแพ้ดอกผู้ใด ตัวนี้ฉันนั้นได้ตำแหน่งรจนา รจนาออกจากห้อง คอยย่างสียองยอง ย่านขาน้องลงละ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 ลอง ยามเดือนง่ายหลอดซอง ซองมาถืออีน้องยามสะนั่งนอนง่ายมันละเป็นอาสา ภายในน้องสิมาอัดป้องอาอยู่ในห้อง ซองเมืองงู นี่ นี่ นี่
โอ้ หมอลำพื้นเกงน้อยหญิงขึ้นด้วยสระอองลงด้วยสระอี
แมน
สมณะไปตามทองเลียงข้าพเจ้าเองมีน้ำวรจนา โซเมอร์โซเว่นไหนงอสิหาผลไม้หากินบ่เคยขาดแต่มือนี่ยังว่าเห็นไหนงอเลยยังว่าสั่งแม่มันอย่างอยู่ว่าสิลองเอิดหัว
อากูบาลูบาลีตาตวงตวงตาตวงตวงอากูบาลูบาลีตาตวงตวงตาตวงตวง เป็นหมอลำค่ะรู้แล้วรู้แล้ว ที่เธอไม่สนฉันไม่ใช่คน ฉันเป็นแมวเป่า รู้แล้วรู้แล้ว ที่เธอไม่เอา ฉันเป็นแมวเป่าฉันไม่ใช่คน สวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ
สวัสดีจ้
ดีจ้
หมอลำ
า
า
มาสาเนี่ยด้วยค่ะค่าตัดออย
จ้า
เอาอันถามเลยค่ะหมอลำ
จ้า
หมอลำยังมาหน้าคือพระแท้
มีพี่น้องเป็นพาตัวค่ะ
อันหมอลำ
จ้า
มันนี่สิลำเรื่องหยังก่อน
เอาลำเลียงหยังก็ละหือ
เอาหมอลำเนื้อไหนล่ะ
พอได้ซ่อมน้ำหมูก็สิแม่นเลี้ยงนี่ล่ะเขากระตามมาให้
จ้า
กล้องเขาหน่อยค่ะแม่ก็สิแม่นเหรอเนาะ
เอาไม่ยังเลียงเลียงนั่นน่ะไม่ยังเลียงเลียงนะ
เอาเข่ามาส่งลูกไม่ปิ้งไก่
จ้า
เขาสีเหลือง
ตอนนั้นแม่ก็ไปส่งเขาดอกถึงเฝ้าแล่นเปียงว่าได้กองเขาน้อยใส่กระตาเลยเดินลงเฮือนไปดอกยางไว้ถึงเฝ้าเพราะแต่มาถึงแล้วหน้าหลวงไทยบักยง
ทองบักใหญ่
จังไหนจังหูจากก่อนล้ำกูบัดนี้ พอแต่มาถึงแล้วหน้าหลวงทงบักใหญ่มาหอดไก่กันเลยเอิ้นใส่ลูกสาย ทอง
ไอ้งอ
ทอง
ไอ้งอ
แม่เอาข้าวมาส่งแล้วลูกทองเอา นี่ดี ทอง เอามาก็บอกกับแม่บักทอง มึงก็บอกกับแม่
โอ้ยจะมากูเป็นบักทอง
มึงเถียงกู
กูมาเป็นบักทอง
มึงเถียงแม่ที่บักทรยศกูเอาเขามาสงสัยมาบอกกับกู
ไอ้ยังมากูมาเป็นบักทองนะอีนี่แม่ เอาแม่ไม่ใช่ตาจับแม่
ข้าขั้วมึงเอ้ยเนาะ
โอ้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 
มึงมาตีกูเฮ็ดหยังเอียนนี่
กูว่าเป็นบักทอง
เอา มึงก็บ่แม่นบักทอง
กูเป็นรจนาไหมเนาะ เมื่อวานนี้ลำเลี่ยงปลาบู่ทอง
เออ
ลำที่อำเภอนางรอง
เออ
ลำที่จังหวัดระยอง
เออ
วันนี้ลำเลี่ยงสังทอง
จ้า
การลำต้องได้เงินได้ทอง การลำต้องใช้สมอง
โอ้ยกูอยากกินข้าวละซอง ลำเรื่องสังทองใช่ไหม
แม่น
โอ้ฟังลำต่อค่ะ ตอน
แซว แซว
เอาหยังเนาะบัดนั้นคือใส่มือพิสดารเนาะบัดนั้น
แซว
ไอ้หยังบัดเนี่ย
กูมาฟัง
เป็นหยัง
สู่เศร้าล่ำเดี๋ยวนี้
เอาเฮ็ดจังไดบัดนั้น
ขันสู่สิมาตีกันจังสี่สู่ล่ำล่าแล้วก็เต้ยเลย
โอ้ลำได้แล้วก็เตยเพื่อดีใจขึ้นแล้ว ลำมวนๆได้หล่ะเด้อ
กระจาย300,000กูมารับแม่มเหรอ
เอาลำล่าลำล่าแม่ค่ะท่าฟ้อนท่าฟ้อน
จ้าจ้าโอ้ย ยืนตรงๆเขาที่ล่ำล่าน่ะนะ จำใจแล้วแฟนๆต้องลาจ้า
ไปก่อนนะคะ
จำใจภาคจากไกลแล้วละน้อง
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญน้องมีวาสนาบ่เพียงพอ
ขอบคุณค่ะ
วันหน้าหนอสิกลับมาร่วมอีกที
ใจมึงเลิศบ่บัดเนี่ย มึงเลิศบ่
พวกดิฉันนี่ละเด้อขอลานี่ละขอลาพวกดิฉันนี่ละเด้อขอลาขอให้ทุกตัวหน้าโชคดีทุกท่านเถิดขอให้ทุกตัวหน้า โชคดีทุกท่าน เธอ
จนมึงลงนานได้ซะ
เอิ้นน้องใส่หมอหนึ่งกุหลาบแดงเอาน้ำไอบอจ้า คุ้มค่าตูบ่เนาะอย่ามอง
เป็นยังอ่ะเป็นยังเป็นยังเอาใครเอาใคร
ลาไปอยู่ใส่ละเป็นอาย ละคนหักเจ้าแปรตาย ยังขึ้นหอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามข้าเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ว่าให้ทน เอาละ ละกลับมาเด้อ อายเอินเธอใส่หมอหนึ่งยามมือหนึ่งยืนทั้งพื้นมันยังเกื้องกัน ลอยเป็นมนไปโดนใจ เจ้าโยใส ให้คืน บ้าน กระเทยอย่างหุ่นมาคือมันสับปะหลังเถอะ
อีนี่มาขึ้นหน้าหลังโป้นะสู
ชะชะ วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยไอ้ตรมคมคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาห้องอื่นและเมื่อเพออยู่ทุกคืนคอยนางยังกลั้นใจ ตาย โบราณกล่าววัวควายหายเคล็ดลับบอกไว้ให้เอิ้นหาทางบ่อหนึ่ง ยำท้อขอเป็นที่พึ่งเอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอป่าที่หานมาคือลิงหยอกลูกแท้ สาวไก่บ้านและฝนนนนานไปพ่มผ้าป่ายังไม่เห็นปอหน้ามาไอ้ผู้คอยไม่มีจอยไปเปลี่ยนลงตมเขาสังคมไปลงล้มใจได้อยู่ใส่นอเจ้าไอ้ต้นงอนแน่นอนเมื่อไก่หน้าคนที่เคยสบทากันยังถ่ายเจ้าอยู่น้ำตาคูใส่แก้มสะเทือนเขาใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนนอคนรักเราสืบถามดูข่าวข่าวคนใกล้ๆก็ไร้วี่แววหรือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เอินแอวสุดท้ายอายหมดหวังแล้วที่จะได้เจอกลับคืนมา มือมันตำตารอแค่มีฟ้าที่ขอบคุณค่ะ
มันมาพบคนเนาะ
ยาน สกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาฐานะแฟนพร้อมอาแขนรอ ก้มหน้าใส่หมอหนึ่งไอเอิญชื่อเจ้าวอนวะลำโพงค่ะอ่อนงอมนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่เหล่าแฟนอายขึ้นหอดลายอายอยากเห็นหูบอเจ้าจงปิด
กอบละนอนตอน ไอ้ลาย
ลายคำแพงขึ้นหอเจ้าลายลายหักแต่ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้อคำแพงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
วันเดือนกันเดือนพ่อสอใด
วัน
วันเดือนกันเดือนพ่อสอใด
ทั้งหัวใจไอ้บอลเลื่อนขอบคุณค่ะ
ความหักความแพงยังมีต่อเจ้า
ใบร้อยเก็บไว้ค่ะ
เอาบ่เป็นไปไอ้เอิ้นใส่หมอหนึ่งหาเศร้าคำคืนน้ำแรงว่าเจ้าได้ยินบ่ยังมีคนรอและยังอาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอะไรค่ะ
คืออาย
โอ้เขาลงมาเอาแล้ว ขอบคุณค่ะ
อีกว่าค่ะเอากูเห็นกูได้ก่อน
ใบละ500ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่น้ำกันอยู่น้ำกันอยู่น้ำกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอีกว่าค่ะ อีกว่าค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านน้ำอยู่
อีกว่าค่ะ
อันนี้ทุนการศึกษานะคะ ไปสิให้ตีบส่วนตัวกันแล้วแต่ไปใส่
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
สิใส่กระปุกก็ได้เด้อค่ะ
ของขวัญจากใจฉันมอบให้
ค่ะ
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย
ขอบคุณค่ะ
จงมา วันไหนเขาจำเจ้าจงคืนมา
โอ้
กุหลาบพิษ
ใบละร้อยขอเก็บไว้เด้อค่ะ
ว่าปีในอุ่น
ไม่ได้ค่ะมึง
อุ่นเงา
วังเว้นมีกิจกรรมส่ง
ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคืนเศร้ามัน
ใบละร้อยขอเก็บไว้ได้บ่ค่ะ
เฮ้เฮ้
ขอโทษด้วยค่ะ
ไกลวันที่
14 กุมภาใจเจ้า
นี่บ่ค่ะ
ใช้พอถือดอกไม้มาให้ซื้ออย่างคืนต้องตาหนาวนั่งคุยกันแค่หัวหนุนตักในภาพเพลงอีกครั้งนั่งจำได้เรือว่าลืมแล้วบ่สัตว์เลิกขึ้นบ่วันนั้นแทนใดหัวใจที่บอกให้นางกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดวงจิตของพี่สบาย
ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายหรือเป็นกระต่ายไหมฉันบ่ยอมซ้อมเมื่อใดสิลนเมื่อใดสิลนจอมสันบนฟ้ากระต่ายยัง
จิตของพี่สบาย
ขอบคุณ
ปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนฉันหาจะหล่นลงพื้นดิน
จ้าจ้า ฮะ ว่าที่เศร้าเราจีค่ะ
ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป
ขอคอยต่อไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
แม้จะไม่ให้สิ้นความเหลือง
ขอบค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอ
ขอบคุณค่ะ
ขอเจ้าจงฟัง
เจ้า จงฟัง วันไหนเขาจากเจ้าจงคืนมา เฮ้เฮ้เฮ้
ขอบคุณค่ะ อันนี้กวางจีค่ะ
ขึ้นมาบานงานสั้นก็
ท่านมองเก่า
เอาไปเจอ
เก่า
วันนี้
ตีมาเด้อ
อย่ารอให้ขึ้นพ่อละคนส่งเดินนางให้ขึ้นพ่อละคนส่งเดินนาง
ให้คือพ่อคนส่งเด้อนะ คนส่งเด้อนะขัดจะมาหัวใจส่งคืนเด้อน้อง
ให้สุข
ให้ส่งคืน
ขอบคุณค่ะ
เด้อนางน้อง
อันขอเป็นว่าที่เศร้าเราสั้นว่า แม่เพิ่นขอ พ่อจ๋า
คุณแม่
เอาเฟิร์สลองซอยในเด้อเฟิร์ส
อีกว่าค่ะ
อดีคือกันได้เนาะปีหน้าก็ต้องอาหารมาดอก
ขอบคุณค่ะ
กองรับบริจาคเด้อค่ะเป็นทุนการศึกษานะคะ ท่านรองสุภชัย บริจาค500 บาทนะคะ รับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่มันก็ว่าสิอด
แต่มันก็อดบ่ได้จะมาเป็นจังใด
อยากกินตั้งแต่เราก็ว่าสิเศร้า
ผู้ใดบ่กล้า ควัก ควักออกมาเลยนะคะผู้ใดบ่กล้าออกมา
เราก็ว่าสิ
เจ้าเรา
พอเป็นไงเป็นว้าวพอเริ่มมีผู้สาวโมก็ออกมาสวนให้ไปกินเหล้า มันมีแต่เหล้าเด็ดๆทั้งกลมแบนกักฉันก็ลองมาหมด
แล้วที่นอนหลับบ่นะ
แต่ว่ามันอดบ่ได้ ก็อยากปล่อยใจไปตามอารมณ์เลยตั้งชมรมมักมวน
แต่มันก็อดบ่ได้จากว่าเป็น
จังใดอยากกินตั้งแต่เรา
ไอ้ลูกเพิ่นหาย
เรา
ลูกเพิ่นหาย
กะว่าสิเศร้าเรา
เอาลูกขึ้นให้
กะว่าสิเศร้าเรา
บ่ต้องย่านค่ะฉีดวัคซีนแล้วค่ะ
สินขอหาเขาว่าห้ามกินเราแต่ว่าข่อยอยากเมาจากสีเห็ดนอจังใดตั้งใจเต็มที่ออกพรรษายำให้มันอดใจพอได้ก็เลยต้องไปกินเราถ้าบ่เศร้าพะลิซุงคอยก็กินอีกถ้าหากยังมีเหล้าซุงคอยบ่สร้างเมา ตั้งใจว่าสิอด
แต่มันก็อดบ่ได้จากว่าเป็นจังไรอยากกินตั้งแต่เรากะว่าสิเศร้าเรากะว่าสิเศร้าเรากะว่าสิเศร้าเรา
โนเมียวโนเมียว
พอกินเหล้ายำใด คอยบ่อยากขับรถพอไปสักพักไปเจอด่านตำรวจเดี๋ยวก็ให้เป่าเดี๋ยวก็ตรวจเหี่ยวกินแต่เหล้าแก้วเดียวแต่ว่ายกลายเถื่อมาเป็นให้เอาเรือแต่น้อคุณตำรวจระดับแอลก็นั้นสูงพุ่งเกินขีดนั่นนะพี่จ่าคนดี อย่าจับผมเถอะนะครับคุณตำรวจ
โอ้ไม่ได้อะผมต้องทำตามหน้าที่อ่ะ
จับมันเลยค่ะมันหน้าเหมือนลิงค่ะจับมันเลย
หลังเวทีขอกระสอบในเด้อค่ะ เอามาใส่เงิน
ไปไหนไปไหน
เฮ้เฮ้เฮ้ชะฮะฮะฮะชะ โอ้แต่เหล่าข่อยสีเศร้าได้บ่สุโมข่อยนี่เนาะมันขลายเอาหาย งานอยู่ใสแตกกันอยู่ไล่ๆมวนน้ำกันคักหลายอยู่หน้าห่านเวที ซุ่มข่อยกะเศร้าเหล่าอยู่นี่ ซุ่มโมข่อยกะเศร้าเหล่าอยู่นี่ถามข้าเจ้าเบิงตี้บ่เคยได้กินจากเถื่อถามข้าเจ้าเบิงตี้บ่เคยได้กินจากเถื่อ สินขอหาเขาว่าห้ามกินเหล้าแต่ว่าข่อยอยากเมาจักสิเห็นน้อจังได้ตั้งใจเต็มที่ออกพรรษาอยากได้มันโอใจบ่ได้ก็เลยต้องไปกินเหล้าถ้าบ่เศร้าพาลินซุ่มคอยก็กินอีกถ้าหากยังมีเหล้าซุ่มคอยบ่สร้างเมา ก็ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็งดบ่ได้จักว่าเป็นจังได้อยากกินตั้งแต่เรากะว่าสิเศร้าเรากะว่าสิเศร้าเรากะว่าสิเศร้าเรา พอกินเหล้ายำใดคอยบอกอยากขับรถพอไปสักพักไปเจอด่านตำรวจเดี๋ยวก็ให้เป่าเดี๋ยวก็ตรวจเหี่ยวกินแต่เหล้าแก้วเดียวแต่ว่ายกลายเถือมาเป็นไห้เอาเรือแต่น้อคุณตำรวจระดับแอลกอฮอล์นั้นสูงพุ่งเกินขีดนั่นนะพี่จ่าคนดีขึ้นไผ อย่าจับผมตนะครับคุณตำรวจ
โอ้ไม่ได้อะผมต้องทำตามหน้าที่อ่ะ
เสียงใหญ่เนาะ มีดสอบไป ขอบคุณค่ะมนมนตองมนุษย์ตีเคเอ็นแบนค่ะ